สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอหุ้นนิเคอิเช้านะครับหุ้นนิเคอิเช้าของวันที่ 10 พฤศจิกายน 2566 นะครับวันนี้ก็เป็นวันศุกร์นะครับสีฟ้าสีฟ้าสดใสสดใสนำโชคนำสิ่งดีๆมาให้ทุกท่านนะครับหุ้นนิเคอิก็คือหุ้นจากประเทศญี่ปุ่นนะ หุ้นจากประเทศญี่ปุ่นนะครับจะมีให้ชมทุกๆวันวันละ2คลิปนะครับ2คลิปนะครับหุ้นญี่ปุ่นเช้าก็คือ 9:30 นกับหุ้นนิเคอิบ่ายหุ้นญี่ปุ่นบ่ายนะครับบ่ายโมงนะข้างหลังอาจารย์เนี่ยไม่ใช่ประเทศญี่ปุ่นนะอาจารย์เห็นมันสวยสีฟ้าเหมือนกันกับ วันศุกร์อาจารย์ก็เลยเอามาใส่ เป็นภาพจาก ออสเตรเลียนะครับสะพานอะไรนะที่ดังๆอ่ะมานั้นนะครับเขาจัดนิทรรศการ เขาจัดนิทรรศการพลุ จัดพลุจัด เขาเรียกว่าอะไร โดรนอ่ะโดรนใช่ไหมโดรนไฟอ่ะประดา ทำสวยนะ ประเทศไทยก็ทำได้แบบเนี้ยบริษัทอินเด็กอ่ะอินเด็ก ที่รับจัดงานใหญ่ๆทั้งนั้นเลยอภิมหาบิ๊กอ่ะประมาณนี้เขาก็ทำได้ ประมาณนี้นะครับขอขอบพระคุณสมาชิกทุกๆท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมนะครับทุกคลิปทุกคลิปเลยฝากกดติดตามด้วยนะครับกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับแนวทางก็จะมาวางเลขให้ท่านผู้ชมได้ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับวันนี้เช้าวันนี้มีอะไรบ้างมาชมกันได้เลยนะครับขอบพระคุณมากๆอย่าลืมกดติดตามนะครับกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์นะใครที่ยังไม่กดติดตามนะใครที่กดติดตามแล้วก็กดส่งสติกเกอร์ไปให้อาจารย์ก็ได้นะครับจะได้เป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะครับอาจารย์จะตอบกลับทุกๆคนเลยนะครับขอบพระคุณมากๆนะครับขอให้ทุกท่าน รวยๆเช้านี้ขอให้ดวงดีเฮงๆๆรับมันนี่มันนี่ไหลเข้ามาในชีวิตเรานะครับ วันที่ 10 พฤศจิกายน 2566 นิเคอิเช้าออก 9:30 นนะ เด่น913นะครับ913มี9มี1มี3นะเน้นที่9กับ1ฟันธงที่1นะเด่นสุดนะชุดวินนะครับ9 1 4 6 8 3นะครับตามนี้นะครับ ชุดเจาะราคานี้ 4 1 1 4 5 1 1 5 6 1 1 6 7 1 1 7 8 1 1 8 4 9 9 4 5 9 9 5 6 9 9 6 7 9 9 7 8 9 9 8นะครับส่วน3คือตัวรองนะใครชอบตรงไหนก็จัดไปนะครับ เอา มาใกล้ๆก็ได้นะครับ ประมาณนี้ นิเคอิเช้านะครับ9 11 13นะครับขอเน้นที่9กับ11นะครับเน้นที่1นะรูดนะครับเป็นหลักนะครับส่วนชุดวินนะครับ9 1 4 6 8 3นะครับวินนะส่วนชุดเจาะก็4 1 5 1 6 1 7 1 8 1 4 9 5 9 6 9 7 9 8 9นะครับ ไปกลับด้วยนะส่วน3ก็คือตัวรวยตัวรองนะครับประมาณนี้เน้นที่รูดนะครับรูดนะครับรูดที่9กับ11นะครับรอง3นะครับ เน้นที่1นะเน้นที่1รอง3ใครชอบก็จัดไปนะครับใครชอบที่ไหนก็จัดไปแต่ระวังนะครับ สโลแกนช่อง VIP ว่าไง ตัวรองคือตัวเด่น ตัวเน้นคือตัวดับ ตัวแรงตัวรองคือตัวเด่น ตัวเน้นคือตัวที่ เลเลมองเฉยๆว่างั้นเถอะนะเลเลมองเฉยๆนะถ้าชอบค่อยจัดนะครับเนี่ยนะหนึ่งนะใครชอบ3ตัวรองเนี่ยก็จัดไปนะครับ ตัวรองมันชอบมาดีนักไม่รู้เป็นอะไร9กับ3นะครับ1เลเลมองนะ เข้าใจตรงกันนะครับ ไม่เขว ชอบตัวไหนก็จัดเอานะครับ แต่อย่าลืมสโลแกน ตัวรองคือตัวเด่น ตัวเน้นคือตัว เบาๆอะไรเงี้ยประมาณนี้นะครับลุ้นลมเพื่อความบันเทิงนะครับพบกันใหม่นะครับ หุ้นนิเคอิหรือว่าหุ้นญี่ปุ่นบ่ายนะครับสำหรับหุ้น เช้าวันนี้ก็มีเท่านี้นะครับโชคดีครับ สวัสดีครับ